The Practical Life หลากหลายแนวคิดพิชิตทางตัน ทางวิทยุครอบครัวข่าว เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับรายการ The Practical Life นะครับ ประจำวันศุกร์สุดสัปดาห์นี้นะฮะ ก็เราจะเจอกันกับผม ดรพีรพีรัตน์ธัญวัฒน์พรกุล เป็นประจำเวลาประมาณบ่ายสองโมงครึ่งนะครับ ก็เช่นเคยครับ วันนี้ก็เอาเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันพวกเรา วันนี้เราจะพูดถึงเรื่อง
ความเครียดกับเรื่องของการทำงาน ถือว่ามันเป็นของคู่กันนะครับ แล้วก็มันก็มาด้วยกัน แต่อยู่ที่ว่ามันจะมามากหรือน้อยนั่นเอง เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันว่าเราจะมีวิธีการอย่างไรบ้าง ที่จะช่วยลดความเครียดที่เกิดจากการทำงานนะครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ผมดรพีนะครับ เราเห็นน้องๆหลายๆคนเนี่ยบ่นกันเข้ามาเยอะนะครับ ว่าทุกวันนี้ทำงานเครียดมาก อยากจะหาแนวทางในการรับมือกับความเครียด อย่างที่ผมบอกเบื้องต้นเรื่องของความเครียดมันเป็นเรื่องที่เราปฏิเสธไม่ได้ หลีกไม่ได้ มันมากับภาระงาน มันมากับความท้าทายนะครับ แล้วก็มันมากับปริมาณงานนะ ลองตรวจสอบกันดูเบื้องต้นก่อนก็ได้นะครับ ว่าวันนี้ระดับความเครียดของเราเนี่ย มันมีมากหรือน้อยแค่ไหน ดูง่ายๆก็คือคุณภาพของการนอนหลับ วันนี้เรามีปัญหาหลับยากไหม ถ้าการที่เราเริ่มมีปัญหาหลับยากนะครับ อันนี้สัญญาณเตือนภัยละ เพราะว่ามันมาจากภัยความเครียดเลยนะฮะ การที่เรามีอาการหลับยากนั่นเอง แล้วก็มีคนเคยพูดกับเราแบบนี้ไหม ว่าเราฉุนเฉียวง่าย หงุดหงิดง่าย เป็นบ่อยๆหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นสัญญาณอันตรายเช่นกัน ซึ่งเกิดจากการที่เราสะสมความเครียดไว้มากเกินไปนะครับวันนี้ขอเสนอ ห้า วิธีช่วยลดความเครียดสำหรับคนทำงานในยุคนี้นะครับ ข้อที่หนึ่งเอาไปก่อนเลยก็คือต้องเป็นนักสังเกตนะครับ เราต้องสังเกตตัวเราก่อนแล้วแหละว่าเราเครียดจากเรื่องอะไร แล้วก็เราเครียดแค่ไหนเนาะ แต่ว่าเอาเอาอันดับแรกก่อน ขอให้ดูบางทีบางคนบอกว่าถ้าไปดูว่าเครียดจากเรื่องอะไรดูยาก แต่ถอยหลังนิดนึง ให้ดูว่าผลกระทบวันนี้ก่อน ข้อที่หนึ่งให้ดูอาการของเราพฤติกรรมของเราปัญหาของเราที่เราเจอในแต่ละวันหรือเราก่อให้เกิดขึ้นเนี่ยว่าวันนี้เราเป็นอะไร เช่น วันนี้ทำไมเราหงุดหงิดง่าย วันนี้ทำไมเราเกิดปัญหาในที่ทำงาน เพื่อนพูดจานิดนึงก็ไม่เข้าหู หรือวันนี้เราเบื่อไม่มีกระจิตกระใจอยากจะทำงานนะครับ หรือวันนี้ทำไมเราง่วงนอนมากผิดสังเกตนะครับ หรือวันนี้เราไม่อยากกินอะไรเลยนะครับ หรือวันนี้ทำไมเอ่อเรื่องที่เราเคยมั่นใจเรากลับขาดความมั่นใจไปซะเฉยๆอย่างนี้เป็นต้น อันนี้คือผลที่ตามมาจากการมีความเครียดทั้งนั้นนะครับ เราสามารถทบทวนได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ เพราะว่าเหมือนเราไปหาหมอ หมอก็ต้องถามถามเราอยู่ดีใช่ไหม แต่กรณีนี้เนี่ยผมแค่อยากให้เราจดกับตัวเองในแต่ละวันเท่านั้นเองว่า วันนี้เรื่องที่ไม่ดีเนี่ยเกิดขึ้นกับเราเนี่ยมีกี่เรื่อง แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาถอยหลัง ดูว่าไอ้แต่ละเรื่องที่มันเกิดขึ้นน่ะ มันมีสาเหตุจากความเครียดในเรื่องใด นะครับ นี่เป็นก่อนจะลดเนี่ยมันต้องเข้าใจก่อนนะไปเรื่องที่สองนะครับ เรื่องที่สองมันตามมาจากเรื่องแรกก็คือ อาการมันออก ไม่ว่าจะเรื่องของความไม่มั่นใจการขาดความเชื่อมั่นการง่วงนอน ง่วงเหงาหาวนอนปวดหัว หรือหงุดหงิดง่ายนะครับ ถอยหลังกลับมาอีกหนึ่ง step ทำไมเราถึงหงุดหงิดง่าย หงุดหงิดง่ายเรื่องอะไร นะสมมุติเรามีปัญหากับเพื่อนร่วมงานแล้วเกิดความหงุดหงิด ที่เหตุผลที่เราหงุดหงิดเนี่ย อาจจะเป็นเพราะเรื่อง เอ่อ ขัดแย้งในเรื่องของการทำงานหรือปริมาณงานที่มันมากเกินไปหรืองานที่มันยากแล้วเรายังหาหนทางทำกับมันไม่ได้เนี่ยเราจะเริ่มถอยหลังมาเจอต้นตอละว่า มันเครียดจากเรื่องอะไรนะครับ และสิ่งเหล่านี้มันทำให้เกิดปัญหาตามมานะครับเพราะถ้าเกิดว่าเรามัวแต่ไปจดจ่อ หาว่าแต่ละวันน่ะเราเครียดจากเรื่องอะไรเนี่ย มันยากผมเลยให้ถอยหลังด้วยการที่เอาอาการตั้งก่อน step แรก step ที่สองก็คือมาดูว่าอาการแต่ละอาการที่เกิดเนี่ยมันมาจากเรื่องเครียดเรื่องไหน เนาะ พอเราเจอ step ที่สองเสร็จเรารู้ว่าเรื่องเครียดเกิดจากเรื่องไหน เราถอยหลังมาอีกนะครับ เข้าสู่กระบวนการที่สามก็คือ ขยี้หาทางออก เช่นถ้าเราเป็นเราบอกว่าเราเครียดจาก workload ที่เราได้มาปริมาณเยอะๆมันเครียดมากมันเลยพอเพื่อน มาถามเรื่องงานอื่นๆมาขอให้เราไปช่วยเราก็หงุดหงิดเพราะว่างานเนี่ยมันก็ในมือเราก็เครียดมากอยู่แล้วพอเราหงุดหงิดใส่เพื่อนทั้งที่เพื่อนก็ไม่รู้ว่าเรากำลังเครียดเรื่องงานของเราอยู่ เพื่อนก็โมโหเราก็โมโหเขาอีกทะเลาะกันทะเลาะกันเสร็จเราก็เซ็งรู้สึกเบื่อหน่ายไม่อยากทำงานนี่เนี่ยมันเป็นอัตโนมัติปฏิกิริยา แต่ตอนนี้เรารู้แล้วล่ะว่าเราเบื่อหน่ายวันนี้ที่เราเซ็งเพราะเราทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานที่เราสนิท และวันนี้ที่เราทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานที่สนิทเป็นเพราะเราควบคุมอารมณ์ได้ไม่ดี เหตุผลที่เราควบคุมอารมณ์ได้ไม่ดีเพราะเรากำลังเครียด จากเรื่องงาน ที่หัวหน้าให้มาเยอะเกินไป เรารู้แล้วว่าปัญหาคืองานเป็น จุดสตาร์ทที่เป็นบ่อเกิดของความเครียดเราก็ หาวิธีสิครับ ถ้างานมันคาตูดอยู่อย่างนี้ เราลองดูซิว่ามันมีเทคนิคอะไรบ้างที่ใช้ในการบริหารจัดการ workload นะผมสอนผู้ประกอบการก็เยอะนะครับสอนนักศึกษาก็เยอะ ผมบอกนักศึกษาแบบตรงไปตรงมาแล้วก็บอกพวกเราเช่นกันนะเหมือนกันเลยว่า ไม่มีทางหรอกครับ ที่เราจะมีจำนวนงานน้อยลง จำนวนงานที่ยากและปริมาณงานมันจะเยอะขึ้นเรื่อยๆ แต่คราวนี้ มันอยู่ที่เราแล้วแหละว่า เราจะบริหารจัดการด้วยเทคนิคอะไร ในการที่ทำงานให้เยอะๆหรืองานที่ยากๆนั้นน่ะมันง่ายขึ้นมันไวขึ้นหรือ เรามีเทคนิคอะไรที่จะคุยกับหัวหน้าให้เข้าใจสถานการณ์ของเราด้วยว่าเราไหวแค่ไหนทำดีที่สุดแค่ไหนมีเท่านี้เอง นะ ดังนั้นในกรณีนี้เราต้องไปดูก่อนจะใช้หลักการของ Eisenhower Matrix ก็ได้ ในการ จัดสรรปันส่วนวางแผนวาง priority ว่างานไหนควรจะ ทำอย่างไร ลำดับก่อนหลังเป็นแบบไหนให้ความสำคัญกับมันนิดนึงก็ได้หรือ จะใช้เทคนิค delegation ก็ได้การมอบหมายงานก็ได้หรือถ้าไม่มีลูกน้องจะใช้เทคนิคการ ผมเรียกว่าเหมือนคล้ายๆ delegation น่ะแต่เป็นการยืมศักยภาพของเพื่อนการยืมความสามารถของเพื่อนมาช่วยทำให้งานเราเสร็จไวมากขึ้น อายกตัวอย่าง เรามีเพื่อนสนิทในที่ทำงานเนี่ยแทนที่เราจะ ใช้อารมณ์ทะเลาะกับเขานะ งานที่เรามีปัญหางานที่เยอะๆที่เราได้มาเนี่ยถ้าเราคุยกับเพื่อนดีๆขอคำแนะนำว่าเฮ้ยมันมีวิธีที่ทำให้เรื่องนี้มันเสร็จไวขึ้นไหมหรือนายมีตัวอย่างให้เราดูไหมที่เคยทำมาก่อนหน้านี้หรือพี่มีตัวอย่างให้ผมขอเอาเป็นแนวทางได้ไหมหรือน้อง พี่ขอดูตัวอย่างหน่อยอะไรอย่างเงี้ยถ้าความสัมพันธ์เราไม่ได้ถึงขนาดเลวร้ายมากเนี่ยเราก็จะมี คนที่สามารถ เป็น solution ให้กับเราได้ แต่สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้เนี่ย มันต้องเข้าใจก่อนไงว่า ไอ้ ไอ้สิ่งที่มันกระทบกับเราเนี่ยอารมณ์ที่มันฉุนเฉียวในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นความเซ็งอะไรทั้งทั้งหลายแหละ มีต้นตอมาจากความเครียดเรื่องใด และเดี๋ยวพอเราเจอต้นตอเราก็จะมาหาวิธีแก้ได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ นี่คือสาม step แรก ซึ่งมันคือเป็นกระบวนการก่อนจะนำไปสู่การลดความเครียดแต่ผมเชื่อว่าถ้าเราฟังถึงจุดนี้นะไม่อยากให้รู้สึกมันยาก มนุษย์เรานะครับ เก่ง ทำได้หลายอย่าง รับมือกับสถานการณ์ได้ดี แต่จะให้ทำให้ได้ถึงจุดนั้น เราต้องเข้าใจก่อนว่าปัญหาที่เราเผชิญหน้าอยู่มันคือเรื่องอะไร และเดี๋ยววิธีการที่ดีที่สุดมันจะมาเอง แต่ทุกวันนี้เนี่ยที่เราเครียดกันมากมายหรือว่า เราหลีกหนีแล้วก็ไม่สามารถรับมือกับมันได้เนี่ย เพราะส่วนใหญ่ เราไม่รู้ว่าเราเครียด จริงๆแล้วเนี่ยเครียดจากเรื่องอะไร เนาะเราไปมโนเครียด คือใช่มันมาจากงานนั่นแหละแต่เราไม่ได้ขยี้ว่ามันเป็นงานตรงไหน มันเป็นเพราะเหตุใด มันก็เลยทำให้ความเครียดเกาะกิน และทำให้เราแย่ลงไปเรื่อยๆนะครับไปข้อที่สี่ ถ้าเลือกได้นะครับถ้าเลือกได้ ควรทำนะครับงานวิจัยมีบอก เยอะแยะเลยว่า ไม่ควรเอางานกลับมาทำที่บ้าน บางคนบอกทำไม่ได้งานมันไม่เสร็จไม่ทันก็ไม่เป็นไร แต่ก็ไม่ควรเอากลับมาทุกวันไง อย่างน้อยถ้าเรามีคนเป็นคนที่มี pattern ก็คือเอางานกลับมาทำที่บ้านบ่อยๆขอให้ลดลงได้ไหม เช่นเคยเอากลับมาที่บ้านทุกวันขอให้ลดลงอาทิตย์นี้หนึ่งวันไม่เอากลับมา ขอให้ลดลงสองวันอาทิตย์ถัดไปขอให้ลดลงอาทิตย์ละสามวันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยจนไม่เอามาเลยอ่ะแล้วถามว่าเราจะทำยังไงก็นี่ไง มันเป็นเรื่องของ productivity มันเป็นเรื่องของ utilization เราอาจจะไม่ได้ใช้เวลาในการเคลียร์งานอย่างเต็มที่ เพราะมันก็ลามไปถึงเรื่องของการไม่มีไม่ได้วางแผน หรือไม่ได้จัด priority ก็ได้ มันก็เลยทำให้เราไม่สามารถ ที่จะทำงานให้เสร็จ มากที่สุดได้ในที่ทำงาน ก็เลยต้องติดเอากลับมาทำที่บ้าน อันนี้เรื่องจริง บางคนอาจจะเถียงคอเป็นเอ็นแต่ผมมาเคยทำกิจกรรมมาเยอะแล้วนะครับ กับลูกศิษย์นะฮะแล้วก็กับลูกค้าเวลาไปสอนในองค์กรเนี่ย พอคุยกันไปคุยกันมาให้ลองทำไปทำมาเนี่ย สรุปก็สามารถทำให้เสร็จในที่ทำงานได้แทบทั้งนั้นนะ แทบทั้งนั้นนะครับ มันเป็นที่เรานั่นแหละที่ยังไม่ได้ทำในส่วนของการวางแผน การจัด ตารางงาน หรือว่าการใช้ศักยภาพหรือวิธีการใหม่ๆในการรับมือกับปริมาณงานที่มากขึ้นนั่นเองนะครับ ชัดเจนนะครับว่าถ้าอยากให้มี work life ที่มัน balance จริงๆเนี่ย มันต้องแยกพื้นที่ที่บ้านออกจากที่ทำงานให้ได้ ยิ่งเราเอางานนะครับกลับมาที่บ้านเนี่ยพื้นที่ที่บ้าน มันจะไม่เหมือนบ้านมันจะกลายเป็นที่ทำงานเนี่ยแล้วเราจะเริ่ม นัวแล้ว เราจะเริ่มเอาปัญหาในที่ทำงานกลับมาอยู่ที่บ้านแล้วมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เรา ไม่เหลือพื้นที่ที่จะระบายความเครียดเลย แล้วก็คนรอบตัวที่บ้านก็จะเอื้อมระอาเราไปด้วยดังนั้น พยายามหน่อยนะครับทำได้ดีกับตัวเองแล้วก็ดีกับคนในครอบครัวด้วยนะครับอันที่ห้าลาพักร้อนจริงๆแล้วกฎหมายมีให้เราลาก็เพราะว่าเขารู้ว่าคนทำงานแล้วก็ต้องพักความเครียดมีมันก็ต้องหาที่ที่มันปล่อยออกไปได้ด้วยใช่ไหมครับ การเที่ยวพักผ่อนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ หลีกหนีไม่ได้และก็ไม่ควรนะครับกับการเลือกที่เอาวันลาพักร้อนเนี่ยมาลาเพื่อเอางานมาทำที่บ้านอย่างนี้ไม่เอา หรือเอาวันลาพักร้อนเนี่ยเพื่อมานอนซมอยู่ที่บ้านอันนี้ มันก็ไม่ได้ช่วยมากเท่าที่ควรนอนพักมันเหมือนกับดีขึ้นนะครับแต่เอาเข้าจริงเนี่ยความเครียดมันยังแค่แอบอยู่นะมันยังไม่ได้หายไปนะครับดังนั้นเนี่ย แนะนำว่าไหนๆจะพักแล้วเนี่ย พักจริงเลยดีกว่า พักแบบ ต่อให้มีงานติดตูดไปบ้างเนี่ยแต่ว่าต้องให้เวลาในการพักมากกว่าทำงานให้มากที่สุด แล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงนะครับที่ที่จำเจ ไปที่ที่ใหม่ๆนะครับ ไปได้ กับครอบครัวไปที่ใหม่ๆกันได้จะดีมากหรือถ้ายังไม่มีครอบครัวก็ไปคนเดียวก็ได้นะครับไม่ต้องไกลมากก็ได้ใกล้บ้านที่ที่ไม่เคยไปร้านที่ไม่เคยกินตรงนี้ก็ช่วยได้แล้วนะครับนี่ก็จะเป็นห้าข้อเชื่อว่าทุกคนที่เป็นคนทำงานเนี่ยสามารถบริหารจัดการ ห้าหก ข้อนี้ ได้อยู่แล้วแหละถ้าเกิดว่าทำทุกอย่างแล้วเนี่ยมันก็ยังไม่ดีขึ้นถ้าถึงจุดที่นอนไม่หลับแล้วต้องพึ่งพึ่งการกินยาแล้วนะครับการกินแบบนี้บ่อยๆก็ไม่ดีนะครับแล้วก็เริ่มมีปัญหาสุขภาพถี่ขึ้นเรื่อยๆควรจะต้องปรึกษาคุณหมอแล้วแหละคุณหมอในที่นี้คือก็ต้องเป็นจิตแพทย์ได้มีโอกาสได้ได้ระบาย ได้เล่าให้คุณหมอฟังนะครับเพื่อขอคำแนะนำขอแนวทางการแก้ไขเพราะว่าหลายคนเนี่ย พอมีการสะสมความเครียดมากเข้าไปเรื่อยๆเนี่ย เลยจุดที่เบิร์นเอาท์มาหลายครั้งแล้วเนี่ยอาจจะมีปัญหาสุขภาพจิตไปเรียบร้อยแล้วก็ได้ เช่นโรคซึมเศร้าเป็นต้นนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนน่ะก็ไม่อยากถึงจุดนั้นนั่นแหละ คุณหมอช่วยเราได้ และโรคพวกนี้ไม่ใช่เป็นโรคที่รักษาไม่ได้นะครับ สุดท้ายงานก็คืองาน เพื่อนร่วมงานก็คือเพื่อนร่วมงาน หัวหน้าคือหัวหน้า แต่สุขภาพจิต มันเป็นเรื่องของเรา ถ้าเราไม่เรียนรู้รู้จักรักษาเอาไว้ เราก็เป็นแค่พนักงานคนหนึ่งเนาะ วันที่เรามีสุขภาพไม่ดีต้องล้มหมอนนอนเสื่อ บริษัทก็ไม่ได้ดูดำดูดายอะไรเราหรอกครับ งั้นดูแลตัวเองดีกว่า เราจะได้แข็งแกร่งทั้งร่างกายและจิตใจ ทำงานกับใครก็ได้นะฮะ ก็ฝากเอาไว้นะ ยุคนี้
ก็เสาร์อาทิตย์นี้ก็ขอให้ทุกคนพักผ่อนให้เต็มที่ครับ แล้วมาสู้กันใหม่กับวันจันทร์ถัดไป วันนี้ผมดรพีรพีรัตน์ธัญวัฒน์พรกุลต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
The Practical Life หลากหลายแนวคิดพิชิตทางตัน ทางวิทยุครอบครัวข่าว เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก